สวัสดีจ้า วันนี้แม่รัตน์จะมาทำข้าวผัดนะคะกำลังจะทำข้าวผัด กับข้าวที่เหลือจากเมื่อวานแม่รัตน์กินไม่หมดแม่รัตน์ก็ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวผัดวันนี้ก็จะมีผัดกะเพรากับ มันจะมีผัดกะเพราไก่แล้วก็ผัดเผ็ดไก่นะคะ ที่เหลือจากเมื่อวาน นี่แม่รัตน์ก็ผัดใส่ไข่เรียบร้อยแล้วก็จะเอาข้าวใส่แล้วก็จะปรุงรสนะคะ แม่รัตน์ก็ใส่ข้าวลงไปแล้วนะคะ เป็นข้าวเย็น แม่รัตน์ก็ปรุงแต่น้ำตาลกับผงชูรส เพราะว่ารสชาติอย่างอื่นนี่มันมีอยู่ในผัดกะเพรากับผัดเผ็ดอยู่แล้วเนาะ แม่รัตน์ถือ โทรศัพท์มือหนึ่งแล้วก็ผัดมือหนึ่ง ไม่ได้เอาขากล้องมา โอเค นี่ก็เสร็จแล้ว แม่รัตน์ชิมแล้ว อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย เขาเรียกข้าวผัดกะเพราไหมเนาะ เป็นข้าวผัดกะเพรา แล้วก็มันมีผัดกะเพรากับผัดเผ็ดที่เหลืออยู่แล้วแม่รัตน์ก็มารวมกัน เวลาชิมมันจะออกเป็นกะเพรามากกว่า ต้องประยุกต์ใช้ กับข้าวเหลือแล้วก็เก็บไว้มาทำเป็นเมนูอื่นได้เนาะ มันจะมีต้มจืดเหลือจากเมื่อวานตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นต้มจืดผักตำลึง ต้มจืดไก่ใส่ผักตำลึง เนี่ยก็เอาง่ายๆแค่นี้แหละวันนี้ มาจ้า ทุกคนมากินข้าวกับแม่รัตน์ กินง่ายๆนะคะมื้อนี้ ข้าวผัดกะเพราไก่ แล้วก็ต้มจืดตำลึง มากินข้าวด้วยกันจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า